สวัสดีทุกคน นี่ฉันเองนะ Kuro Sakura ไงล่ะ ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะว่าทำไมเสียงของฉันถึงเป็นอย่างนี้น่ะ พอดีช่วงนี้ฉันติดเอ่อจามเทวอนมากไปหน่อย เสียงฉันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ไปอีกแล้ว ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเสียงมันถึงเป็นอย่างนี้อ่ะนะ แต่ว่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอีนี่โผล่มาทำไม แล้วมาแคสเกมทำไม หรือว่าร้องเพลงหรือเปล่า ฉันจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าวันนี้ ฉันจะมาแคสเกม แต่ไม่ใช่เกมผีหลอก ถ้าเธออยากจะฟังเสียงกรี๊ดของฉัน เธอก็จงผิดหวังไว้ได้เลยนะ เพราะฉันจะไม่กรี๊ดให้เธอได้ยินหรอกนะ วันนี้ฉันจะมาแคสเกมละ เกมที่ว่าก็คือเกมที่ชื่อว่า Rose Camellia ล่ะนะ เป็นเกมแนว เบาสมองละมั้ง แต่ฉันคิดว่ามัน มันมีแมวอยู่แถวนี้ด้วย ฉันว่าฉันต้องเอาแมวไปเก็บก่อน เพราะฉะนั้นรอสักครู่นะ โอเค ถึงตรงไหนแล้วนะ อ๋อใช่ Rose Camellia น่ะ มันเป็นเกมแนวต่อสู้ละมั้ง แต่มันก็เบาสมองด้วยนะ เอาเป็นว่าอย่ามาฟังอะไรมากเลย เราไปดูกันเถอะ ฉันปิดเสียงไว้น่ะ ไม่ต้องสงสัย โอเค เราพร้อมแล้วสินะ ปรับระดับให้พร้อม คือเราจะเป็นตัวเอก เป็นนางพจนี หรือพจมานนะ เอาเป็นว่าช่างมันก่อน สามีของฉัน ของตัวเอกน่ะ มีพวกแม่เลี้ยงใจร้ายกับพี่สาว ซึ่งเขาไม่ชอบนางเอกเลย แล้วพวกเขาก็จะมาตบนางเอก นางเอกก็เลยลุกขึ้นมาสู้ อะไรอย่างนี้อะนะ ซึ่งมันก็มีด่านๆไปให้เราเล่น แล้วเราก็จะไปไฟท์กับพวกนั้น อย่าถามเลยนะว่าฉันรู้ได้ยังไง ฉันน่ะเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่มันโหดมากจนฉันต้องยอมแพ้เลยล่ะ วันนี้ฉันก็เลยจะมาเล่นให้ดูอีกสักรอบนึงอะนะ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกัน มันเป็นเนื้อเรื่องภาษาญี่ปุ่นนะฉันอ่านไม่ออก ใครอ่านออกก็แปลเอาเองแล้วกันนะ นี่ก็คือหญิงเล็ก หญิงใหญ่ แล้วก็หม่อมแม่นะ เท่าที่คิดนะนะ ฉันอ่านไม่ออก แต่คิดว่าเธอกำลังหาเรื่องฉันอยู่ แล้วก็เลยมาตบกับเธอ การเล่นก็ง่ายๆ เพียงแค่คลิกตรงนี้ แล้วก็ตบมัน แล้วก็หลบมัน แล้วก็เคาน์เตอร์สวนไป แล้วก็ attack อีก โอ้พูดแล้วลำบาก <laughs> ตบแม่งตบอ่ะโดนสวน โดนสวน อือหือ อือหือ ตบ ตบวะ ตบวะ <laughs> นี่ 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 หญิงเล็กเหรอ หญิงเล็กเหรอ หญิง ดูดูน้ำตา อุ้ย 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 นี่ นี่ มันเจ็บไหม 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 นี่ ก็จะมีตรงนี้นะ เป็นดอกไม้ เอ่อ เลือดของเรากับของศัตรูจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วแถบตรงนี้เมื่อกี้มันก็จะเป็นเกจบอกเวลาในการตบสวนไปสวนมาของเรา แค่นั้นเอง เล่นง่ายๆ อ่า โอ้ พูดลำบาก <laughs> จะเก๊กเสียงทำไมเนี่ย อ่ะ ตอนนี้เราก็ปราบหญิงเล็กไปแล้ว ตาหญิงใหญ่บ้าง พจนีบอกฉันไม่สู้คนหรอก แต่ฉันก็ตบนะ พี่สาวไม่เข้าใจฉันเลยอ่ะ ทำไมต้องตบฉันด้วยอะฮะ ฉันต้องหลบแล้วก็ตบพี่ เพราะฉันกลัว โอ๊ย เจ็บ เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมฮะ เจ็บไหม เจ็บไหม โอ๊ย มัน เอ้ย มันดับ double ด้วยอ่ะ โอ๊ย ไม่โดนเลย มันหลบได้ นี่ โอ๊ย โอ๊ย ลืม ลืม เอ้ย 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 นี่ อุ้ย ลืม นี่ นี่ อุ้ย มันสวน มันสวน โหดมาก โอ้โห นี่ นี่ อุ้ย มันสวนเหรอ สวนเหรอ หลบเหรอ หลบ หลบเหรอ อุ้ย อีกดอกเดียว อีกดอกเดียว นี่ วิน ฉันไม่สู้คนนะคะ อย่าทำอะไรฉันเลยอะ <laughs> หัวหน้าเมด แกบังอาจ <laughs> ฉันดูอยู่ตลอดนะ เฮ้ย หัวหน้าเมดทำไมมึงไต่เพดานมา ดูหน้าแม่ง หัวหน้าเมด ใครรับอีนี่เข้ามาในบ้านน้ามา โอ้ ฉันเหลือดอกเดียว แล้วฉันจะไปสู้มันได้ไหมเนี่ย แล้วทำไมเธอใช้หลังมือตบล่ะ นี่ มันล้น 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 อุ้ย มันหลบได้ มันหลบได้เหรอ หลบได้เหรอ หลบไอ้ หลบเหรอ โอ้ นี่ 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 เริ่มคล่อง เริ่มคล่อง โอ้โห โดนทีเดียวตาย อื้อหือ นี่เราคงต้องแบบ เราต้องกลับไปเล่นเล่นใหม่เลยนะเนี่ย สุดยอด โหดมาก เราปรับระดับดีไหม โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเราโชว์ว่าเรากาก เราต้องเล่น easy เหรอ ไม่ไม่ไม่ ไม่ยอม นี่ นี่ เอ้ย หลบ หลบ ไม่ให้หลบ ยัง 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 อ๋อ นี่ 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 ตาย ตายซะ มา หญิงใหญ่ นี่ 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 ฉันรู้ว่าเธอจะดับเบิล นี่ เอ้ย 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 ลืม ลืม โอ้โห มันสวน มันสวน โอ้ยแม่ เฮ้ย สามทีเลยเหรอ ฮะ เลือดกบปาก เลือดกบปาก ไอ้ นี่ อืม พดไม่สู้คนนะคะ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห หลบไม่ได้ โดนเข้าไปนี่หายไปดอกหนึ่งเลย นี่ นี่ เราเอาระยะปลอดภัย โอ้โห เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย มันเจ็บไหม มันเจ็บไหม โอ้โห อีเมด อี อีโหด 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 โอ้ย เราคงต้องไปตบตีกับเมดก่อน อื้อหือ กว่าจะผ่านอีเมดมาได้ เล่นไปอีกสองรอบ นายูฮะ คราวนี้หมอแม่เหรอ หมอแม่เหรอ หมอแมว หมอแมวฮะ อย่าทำโพส โพสกลัวแล้ว โหเหลือดอกเดียวจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้เฮ้ย มันหลบแบบ transform หลบแบบดิจิ ดิจิตอลอะดิจิตอลอะ ดิจิตอลอะดิจิตอลอะโอ้โหหมอแม่มึงโหดมาก โอ้ยถ้าตบมึงโหดอย่างนี้ อีแม่ อีแม่ เขามันไม่ใช่มนุษย์ นี่ นี่ อย่ามาหาเรื่องพจน์นะ พจน์ อยู่เกาหลีน่ะ ปลูกต้นโกโก้ด้วย อยากกินโกโก้ของพจน์เหรอ ไม่ให้กินเหรอ ไว้ นี่แน่ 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 พจน์ ตบนะ เสียงสวยสมเป็นพจน์ จะมาดักตบพจน์นะรออีกสักห้าสิบปีเถอะนะพวกพี่ๆ แต่อีเมดเนี่ย ใครก็ได้เอามันไปเก็บที พจน์กลัว ตอนมันสวนมาพจน์นี่เสียวว่าทุกทีเลย ตายสักทีเถอะไอเมด ขอร้องล่ะ อุ้ย อุ้ย กูเป็นแค่พจมานนะ จะอะไรไปสู้กับเมดแรงควายอย่างนั้นได้อะ ฉันว่าฉันเริ่มจะรู้จุดอ่อนของนางหญิงเล็กแล้วล่ะ ตรงแก้มมันน่ะ ตบทีให้หน้าหัน อย่างชีแน่นะ โอ้ยลืม ลืมอีกแล้วน่ะ กุหลาบของฉัน เธอทำอะไรกับกุหลาบที่ฉันปลูกเองน่ะ กุหลาบ กุหลาบของฉันมันปลูกยากนะรู้ไหม บางทีฉันอาจจะต้องเล่นระดับ easy จริงๆอ้ว ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันขอปรับเป็นระดับ easy เถอะ ฉันยอมกากเลย เห็นใจฉันด้วย ฉันมันกาก ฉันสู้อามนุษย์พวกนี้ไม่ไหวหรอก ฉันรู้สึกดีที่ได้ตบเธอนะหญิงเล็ก เพราะเธอตบง่ายเหมาะมือ แก้มเธอบวมแล้วฉันเลยช่วยให้มันอมชมพูนิดหน่อย เธอไม่ชอบเหรอ พี่คะยุงติดหน้าพี่เนี่ย ฉันจะช่วยตบออกให้นะคะ ฉันกลัวพี่จะโดนยุงกัดแล้วก็เป็นไข้เลือดออก เพราะฉะนั้นพี่อย่าตบฉันสิ เฮ้ย มีปัญหากับพจมานเหรอ เมด ฉันว่าช่วงนี้หน้าเธอหนาไปหน่อยนึง แล้วก็มือย่านอาจจะทำงานหนักไปหน่อย ให้ฉันมาครองบ้านหลังนี้ เธอจะได้อยู่อย่างสุขสบายขึ้นนะ ยังอีก ทำไมพูดภาษาคนไม่ฟัง หรือเธอเป็นกอริลลา เป็นลิงเถื่อน ฮะ อุ้ย เธอตบฉันเหรอ เธอตบฉันเหรอ เธออย่าทำร้ายฉันสิ ในที่สุดฉันก็ผ่านเมดนรกนี่มาได้ ต่อไปก็เป็นหม่อมแม่ แล้วฉันก็จะได้ครองบ้านหลังนี้สักที ทำไมหม่อมแม่หลบแบบดิจิตอลได้แล้ววะ เฮ้ย โอ้ย มันเจ็บไหม โอ้ย อุ้ย มันเจ็บ อือหือ หม่อมแม่ หม่อมแม่ โอ้ย ขนาดเล่น easy หม่อมแม่ยังโหดเลย ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นเกมนี้ก็คงจะยืดเยื้อไปน่ามากกว่านี้นะ พี่สาวทำไมไม่เข้าใจฉันเลย ฉันพยายามทำตัวเป็นน้องที่ดีกับพี่นะ ดอกไม้บนหัวพี่ก็สวยดี แต่มันมีผึ้งอยู่ ฉันก็เลยปัดให้พี่ ทำไมพี่ต้องทำหน้าไม่พอใจอย่างนั้นด้วย พี่ทำอะไรน่ะ ฉันเกลียดเมดหนังหน้าอย่างนี้จังเลย ฉันอยากจะไล่มัน ว้าย อีเมด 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 นี่ไง นี่ โอ้ย มันเจ็บไหมเนี่ย เหลือสองดอกจะไปสู้ยังไงเรา เอ้ย ยังอีก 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 นี่นี่อุ้ยมันเจ็บไหมมันเหลือดอกเดียวแล้วเนี่ยเฮ้ย ฉันเกลียดหน้าแกตอนหลบมากเลย มันดูน่าเกลียด มันหมูเงยหน้าโอ้ ฉันเป็นพจมาน <laughs> ฉันไม่ใช่ไซบอร์ก จะมาทนรับแรงกระแทกของอมนุษย์ได้ยังไงโอ้ยหมอมแม่ ฉันต้องหลบหลบให้ได้ ผ่านไปให้ได้ จากตรงนี้ ฉันโดนตบอีกทีฉันก็จบกัน หมอมแม่ไม่ต้องมาร้องไห้นะฉันโดนหมอมแม่ตบ โอ้ หมอมแม่ อีแม่อีแม่ ฉันว่าฉันเล่นหลายรอบแล้วนะ โอเคฉันผ่านมาถึงหม่อมแม่อีกแล้ว แล้วรอบนี้ก็เหลือกุหลาบตั้งสี่ดอก สูสีละมั้งนะอุ้ยมันหลบได้ ฉันไม่กล้าตบมันเลยอ่ะ ฉันกลัวมันสวนแบบดิจิตอล รีบๆตายสักทีสิเป็นคนแก่จะหนังเหนียวไปทำไม อุ้ยมันเจ็บไหมฮะอีป้า มาทำตาหวาน นี่นี่ หลบแบบดิจิตอลอะดิจิตอลอะ ดูหน้าป้าแกโถ ฉันผ่านมาได้แล้ว จบเกมนี้หรือยังนะ มันยังไม่จบ เพราะว่ายังมี อะไรเนี่ย ฉันก็ไม่สามารถ ตัวเชี่ยเลยวะเนี่ย มันไม่หลบ ทำไมมันหัวหลบลงไปในน้ำมันต่อยฉันด้วย นี่ฉันสู้กับลาดบอสอยู่ใช่ไหม มันต่อยฉันน่ะ หน้ามันไม่ค่อยสะทกสะท้านเลย ฉันว่ามันโกงฉันอยู่นะ ฉันไม่ใช่พระเอกเกม อาร์ พี จี นะเว้ยเลือดละหนึ่งแล้วเนี่ย ทำนองเกมอุ้ย อู้อีอีอีตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สู้ไม่ได้ ไม่จริง ฉันจะกลับมาใหม่โอเค ตอนนี้เราก็ผ่าน มาถึง อีตัวเมื่อกี้แล้ว เราคิดว่าเราจะใช้วิธีเคาน์เตอร์กลับอย่างเดียว เคาน์เตอร์กลับอย่างเดียวน่าจะ เป็นวิธีที่ดีกว่า เพราะมันโดนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีของคนฉลาด ยังไงล่ะ ในการปะทะกับอมนุษย์ นี่มันลดช้ามากเลยแต่ฉันก็ไม่อยากจะเสี่ยง มันคือตัวอะไรใครก็ได้บอกฉันที อุ้ยฉันบอกแล้วว่าฉันไม่น่าเสี่ยง อย่าอย่าทำพด พดกลัวแล้วมันไม่ใช่คนพดกลัว <laughs> มันเอาหัวหลุดมุดเข้าไปในนั้นได้ไม่เข้าใจ อุ้ย ไม่น่าเลย อุ้ย เอาไงดีเรารอเคาน์เตอร์อย่างเดียวแล้วกัน <laughs> หน้ามันไม่ไหวแล้ว <laughs> ถ้าทางอีพจน์ก็ แรงใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยอย่าทำพจน์นะ คุณสัตว์อุ้ย อิส <laughs> ขยับขยับ คุณสัตว์ประหลาดอย่าทำพจน์เลยพจน์กลัวแล้ว อุ้ยเจ็บไหมเนี่ย เราจะตายก่อนหรือมันจะตายก่อนมันตายแล้วเย้ โอ้ยตายลาดบอส นี่มันลาดบอสมันหายไปแล้ว วอดตัวอะไร ช่วยด้วยตัวอะไร หลังจากนั้นเราก็ เอ่อそして私はฉันก็ได้เซ็นสัญญาพินัยกรรม นี่คือสามีเราใช่ไหม อีนี่สามีเราใช่ไหม ว่าไงว่าไปอยู่ไหนมา ให้ฉันมาตบกับอีพวกนี้หมายความว่ายังไง มีแมวด้วยสุดยอดไปเลยพจน์พจนีฉันชอบเธอจัง เธอเก่งมากเลยอ่ะ แว่วๆว่าเกมนี้มันมีสองภาคอะนะ แล้วตอนนี้ฉันก็เล่นไปภาคหนึ่งแล้ว สำหรับคนที่สนใจจะเล่นเกมนี้แล้วก็แนะนำว่าให้เล่นภาคสองนะ ถ้าถามว่าทำไมถึงให้เล่นภาคสอง ก็จะบอกว่า อ่ะ เอ๊ะ อะไรขึ้น เพราะว่าภาคสองน่ะ ถ้าจะเริ่มเล่นมันก็จะให้เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนแรกสุดเลย แล้วถึงจะขึ้นภาคสองให้อะนะ ซึ่งฉันก็ดันลืมไปเรื่องข้อนี้ ฉันเลยดันมานั่งเล่นภาคแรกทำไมก็ไม่รู้ ก็เป็นว่าใครอยากเล่นก็ <laughs> เอาไปเล่นดูก็แล้วกันนะ ฉันคิดว่าเธออาจจะหงุดหงิดแบบฉัน ลองเล่นระดับ hard เลยก็ได้นะ ถ้าเธออยากจะลองเจอการหลบแบบดิจิตอลสุดพิ้วของหม่อมแม่กับอีตัวนั้นมันคือตัวอะไรฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ เอาเป็นว่าถ้าเธอสนใจเล่นเกมนี้เธอก็เล่นมันไปเลยแล้วกันนะ ฉันไม่ห้ามหรอก มันระบายอารมณ์ได้ดี แถมฮาดีด้วย ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เราก็จบแค่นี้แล้วกันนะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย